รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลยค่ะวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
ขอต้อนรับกลับสู่รายการ
หายไปสองสัปดาห์เนาะสิ่ง
ไม่สบายดีขึ้นหรือยัง
ใช่ค่ะก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าเสียงก็ยังแบบ
อืม ได้ข่าวว่าไอเยอะมากเลย
กลับมาใช่ค่ะเสียงก็ยังกลับมาไม่เต็มร้อย
เพราะว่า ฝุ่นใช่ไหม
ก็เป็นส่วนหนึ่งคือเป็นภูมิแพ้ด้วยแล้วพอมี
อืม อือหือ อือหือ
พี เอ็ม มาแบบนี้มีฝุ่นมาแบบนี้โอ้โห
หนักเลย
ไปกระตุ้น
นะ
คือคนภูมิเป็นภูมิแพ้จะเข้าใจเลย
ใช่ไหม
ว่าอาการจะแย่มาก
เพราะนั้นก็ต้องห่างจากหน้ากากอนามัยไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมช่วงนี้สำคัญนะ เราต้องควรเป็นหน้ากากอนามัยที่กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะ
ค่ะ
อย่างยิ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ดีขึ้นแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ดิฉันจะได้ไม่เหงา
นะก็จะได้มาคุยกัน
<laughs> วันนี้มีหลายเรื่องเลย วันนี้มีหลายเรื่องเลย
ใช่ใช่ค่ะแต่ดิฉันไม่อยู่ดิฉันก็ติดตามอยู่นะอ่า
มีข่าวดี ฟังอยู่มาดิฉันเห็นแล้วดิฉันเห็นแล้วนะคะ
ใช่ ไม่เห็นทักทายก็เลยแบบว่า
ทักทาย ทักทาย คุณกัญญาดิฉันทักทายคุณตลอดเลยนะ
ค่ะ
อืม อ่ะ วันนี้แฟนๆเรายังไม่เข้ามาเพราะว่าเราอาจจะเริ่มช้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
<laughs> ปกติเราจะไลฟ์กันบ่ายโมง แต่ว่าวันนี้ก็เตรียมตัวอะไรนิดหน่อยนะคะ อ่ะ มาพร้อมกับข่าวดีเลยวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาแบบเร่งด่วนเลยนะ
เป็นข่าวที่แบบว่า
ประชุมครม.คณะรัฐมนตรีแบบ
ลูกคนรุ้นกันมานานมาก
วาระพิเศษเลยนะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
<laughs> นะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวาระพิเศษเนาะ มีมติเห็นชอบแต่งตั้งคุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์นะคะ รองผู้ว่าการประจำสำนักผู้ว่าการปฏิบัติงานที่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
อืม
หรือว่า เอ็กโกกรุ๊ป นะคะ
ค่ะ
ในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.แล้วนะคะอืม
ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อย่างมากเลย
รอมานานนะ
สี่เดือนกว่านะคุณ
ค่ะซึ่งถือว่าเป็นประวัติการณ์เนาะที่แบบว่า
สี่เดือนกว่า อืม
รอการแต่งตั้งช้า
ว่างว่างเว้นผู้ว่ากฟผ.มาขนาดนี้
คือได้รายชื่อแล้วแต่ว่านะ ใช่
ใช่คือมันเป็นช่วงรอยต่อรัฐบาลด้วย
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะโอเคไม่เป็นไรเอ่อเราไม่พูดถึง
ค่ะ
หลังจากนี้ไปคุณเทพรัตน์เนี่ยต้องเข้ามารับบทหนักนะภาระหนักนะหลายหลายเรื่องทีเดียว
เรื่องแรก
เรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยเรื่องภาระ
อ่ะ การบริหารจัดการ
ภาระหนี้
ค่ะ
ภาระหนี้เราไม่ใช้คำว่าภาระหนี้ละกันเราใช้ว่าภาระที่กฟผ.แบกแทนประชาชนค่ายพีนะคะซึ่งตอนนี้ก็เกือบเกือบหนึ่งแสนล้านบาทนะ
ค่ะ อืม
มัน เก้าหมื่น กว่าล้านบาทอะนะคะตรงนี้เดินหน้าต่อยังไงนะต้องคุยกับรัฐบาลต้องคุยกับกกพ.นะคะว่าเอายังไงเพราะกกพ.ก็ช่วยเต็มที่เลยแบกมาจนแบบหลังแอ่นละนะคะเรื่องแผนการลงทุนเดินหน้าต่อเพราะว่าบางโครงการเนี่ยต้องเป็นอำนาจผู้ว่าการเซ็นอนุมัติแล้วที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการแต่งตั้ง
อ่า
ระดับรองผู้ว่าการระดับผู้ช่วยผู้ว่าการนะคะต้องหารือกันระหว่างบอร์ดกับผู้บริหารของกฟผ.
ค่ะ
แล้วที่สำคัญอีกเหมือนกัน <laughs> ใครจะไปเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ เอโก้ กรุ๊ป แทนคุณเทพรัตน์อ่าเพราะคุณเทพรัตน์มากลับมาจาก
อ่า ค่ะ
เอโก้ กรุ๊ป
อันนี้ก็มีรายชื่ออยู่แล้วนะ
นะตำแหน่ง มีแล้วแต่ว่าแต่ว่าให้เป็นทางการแล้วกันเราไม่ได้แบบว่าจำเป็นต้องแบบว่า
<laughs> ค่ะ นะ เอาความถูกต้องมาเป็นทางการก่อน
รีบร้อนขนาดนั้นอืมนะคะ
แล้วเราจะนำรายชื่อมานำเสนอกันต่อไป
ใช่ แล้วก็ปลายปีนะใครจะมาเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่แทนคุณชูศรีเกียรติขจรกุล
ค่ะ อ่า
กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนอันนี้ก็ต้องจะไปจากกผ.เหมือนกันอ่า
ค่ะ ค่ะ ก็รอดูกันสองท่าน
อืม คุยหลายเรื่องนะแต่ก็ดีใจดีใจกับคุณเทพรัตน์มากๆ
อ่าใช่ แล้วก็ดีใจกับทุกท่านด้วยนะ
อืม
คนกฟผ.
ใช่ ใช่ใช่ <laughs> ได้ว่าแล้วแล้วก็น่าจะได้ทิศทางอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะมีโอกาสได้พูดคุยกับกระทรวงพลังงานมากขึ้นเนาะอืมน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอืม
ได้ผู้ว่าแล้ว อือฮึค่ะ ค่ะ แต่ว่าในระหว่างที่อยู่ตำแหน่งของเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ เอ็กโก กรุ๊ป นะคะ
อืม
คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ก็มีการ
สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมที่
อ่าสัปดาห์ที่แล้ว
เรียกเรียกว่าทิ้งท้ายเนาะทิ้งท้าย
อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีการแถลงข่าวเรื่องผลประกอบการนะคะอืม
ค่ะ ก็พูดถึงเรื่องผลประกอบการของเอ็กโก
ค่ะ
กรุ๊ป นะคะ ก็บอกว่าในผลประกอบการปีนี้นะคะ
อือฮึ
ก็คาดว่า เอ็กโก กรุ๊ป เนี่ย น่าจะกลับมามีกำไรนะคะ มีรับรู้รายได้รวมในประมาณสักเกือบ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเนาะ
อืม
แล้วก็มีกำไรจากการดำเนินงานนะคะ ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
ค่ะ
แต่ว่ายังคงมีการขาดทุนสุทธิอยู่ที่ แปดพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทนะคะ
อ่าอันนี้มันมีมีเรื่องของการบันทึกการด้อยค่า
อืม ค่ะ
ทางบัญชีของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมหยุนหลินในไต้หวัน
ค่ะ
ปีที่แล้วใช่ไหมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าใช่
เนี่ยบันทึกไปเยอะประมาณเก้าพัน
ค่ะ
ล้านบาททีเดียวเพราะว่าโครงการหยุนหลินน่ะคือมันคุณเทพรัตน์บอกว่าโหมันท้าทายมากในเรื่องของการก่อสร้าง
อือฮึค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันอยู่กลางทะเลแล้วลมตรงนั้นมันแรงมาก แล้วแบบการจะไปปักเสากังหันลมอ่ะกลางทะเลอ่ะแปดสิบต้นอ่ะนะคะตอนนี้ปักไปแล้วเท่าไหร่นะสี่สิบห้าต้น
ค่ะ
แล้วก็จ่ายไฟแล้วสามสิบสามต้น คือต้องใช้เทคโนโลยีแบบว่าไอ้นี่มากๆเลยต้องใช้เทคโนโลยีที่แบบ ค่อนข้างคือเขาเรียกว่าไฮเทคสุดๆอ่ะ
อือฮึค่ะ
ไฮเทคสุดๆอ่ะ คือเรือเนี่ยก็ต้องแบบเป็นเรือที่แบบ มีเรือเขาเรียกว่าเรือ bumper นะ buffer อะไรเงี้ยกันเสียง
เขาบอกว่า ใช่
ตอนไปตอกอ่ะ
อ่า
ตอนไปตอกฐานตอกเสากังหันลมลงไปในทะเลอ่ะ
อืม
คุณเชื่อไหมเสียงมันดังมากสะท้อนไปไกลมากถึงขั้นปลาตายเลยนะ
อ่าเขาบอกว่าเขาต้องมีการทำแบบ
buffer
อ่า
กั้นเสียง
กันเสียง
กั้นเสียงกั้นคลื่นกั้นอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างนะคะอันนั้นก็เลยล่าช้าไปสองปีก็ต้นทุนโครงการก็เพิ่มขึ้นแต่ว่ามันเป็นส่วนของ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอโก้ ส่วนหนึ่งเพราะมันมีผู้ถือหุ้นคนอื่นด้วย
รายอื่นด้วยค่ะ
ก็เลยมีการตั้งด้อยค่าตรงนี้เข้ามาเพราะนั้นปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เลยขาดทุนสุทธินะคะ
อ่า
แปดพัน กว่าล้านบาทอืม
แต่ปีนี้ก็มั่นใจไงว่าหมื่นต้องมาแล้ว
ไม่ละ มาละต้องครบแปดสิบต้น
ค่ะ
คุณเทพรัตน์บอกว่า
อืม
เรือที่เคยมีหนึ่งลำเพิ่มเป็นสองลำทุกอย่างเพิ่มเป็น double
อ่า
เพราะว่าทำงานได้แค่ห้าเดือนเท่านั้นในหนึ่งปี
ใช่ ค่ะ
ที่เหลือจะเป็นมรสุมทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นต้องเร่งอันนี้ก็คือปีนี้แน่นอนมาแน่นอนเนาะ
มาเลย double นะคะลุยเต็มที่แล้ว
ค่ะ
ก็ครบแปดสิบต้น กำลังการผลิตรวมเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
หกร้อยสี่สิบเมกะวัตต์
ใหญ่มากนะคะใหญ่มากนะอืมอืมแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วจะมีกระแสเงินสดนะ
อืม ใช่ค่ะ อ่ะ
feed เข้ามาใน เอโก้ เนี่ยปีละหนึ่งถึงสองพันล้านบาททีเดียวนะ
ค่ะและปีนี้เองนะคะก็ตั้งงบลงทุนไว้ที่ สามหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะก็
อือฮึ
หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นธุรกิจพลังงานหมุนเวียนเนาะแล้วก็มีโรงไฟฟ้าก๊าซอีกเล็กน้อยแล้วก็โรงไฟฟ้าอื่นๆบ้างนะคะ
ค่ะ อืมอือฮึ ใช่นะคะ อ่า แล้วก็อ่ะมาบริษัทพี่น้องกันนะคะ บริษัท
<laughs> ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้
ใช่ ราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
คุณชูศรีเกียรติขจรกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมี อี บิทดา หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกำไรส่วนของบริษัทเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ในขณะที่มีรายได้รวมนะ ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ปีนี้เช่นกันแต่จัดสรรเงินลงทุน สามหมื่น ล้านบาทนะคะ
เท่ากันเนาะสามหมื่นล้านบาทอืม
เอ่อ เอโก้เท่าไหร่ สามหมื่นล้านเหมือนกัน
สามหมื่นล้านบาทเท่ากัน
โอ้ นี่คุยกันหรือเปล่าเนี่ยอืมนะคะ
อ่ะก็แหมเขาก็ต้องอาจจะ
อ่า เขาก็ลงทุนนะ โรงไฟฟ้าเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
แล้วที่เหลือก็เป็นธุรกิจอื่นๆ นอกภาคการผลิตไฟฟ้า
อืม
เพราะว่าตอนนี้รัฐเองเขาก็มีลงทุนโรงพยาบาลใช่ไหม มีมอเตอร์เวย์เนาะ แล้วก็มีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วข่าวดีนะคุณ ข่าวดีนะ
ว่า
บริษัทหินกอง พาวเวอร์โฮลดิ้ง จำกัดนะคะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมหินกอง
ค่ะ
กำลังการผลิต หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ในจังหวัดราชบุรีนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นการร่วมทุนนะ ระหว่างราชกรุ๊ปเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กับบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า Gulf เนี่ย สี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เปิดเดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้ว
อืม
สำหรับโรงไฟฟ้าหน่วยที่หนึ่งนะ เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
<laughs> ค่ะยินดีด้วยยินดีด้วย
เปิดแล้วนะคะ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยคุณรู้ไหมเขานำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว
ค่ะ
หรือ แอล เอ็น จี
อืม
มาใช้ในโรงไฟฟ้านี้เองนะ
ค่ะ
อ่า ได้สองขยักเลยนะ เนี่ย เออ เพราะว่าหินกอง Power Holding เนี่ย เขาเป็นผู้ได้รับ การอนุญาตเป็นผู้ประกอบการจัดหาราคาส่งก๊าซ แอล เอ็น จี เนาะ หรือ แอล เอ็น จี Shipper
ค่ะ
ก็ หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนตันต่อปีนะ แล้วก็ในปีเนี้ย ในปีเนี้ยมีแผนจะนำเข้าเนี่ย หกแสนสี่หมื่น ตันนะคะเพื่อมาใช้ในโรงไฟฟ้านี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เริ่มนำเข้านะ เริ่มทยอยนำเข้ามันต้องเป็นล็อตๆไง
อือฮึ
ล็อตแรกเนี่ยมาแล้วตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เอา แอล เอ็น จี เนี่ยลอยเรือเข้ามาเลย หกหมื่นสองพัน ตัน เพื่อมาเตรียมพร้อมเนี่ยสำหรับโรงไฟฟ้าหินกอง แล้วหินโรงไฟฟ้าหินกองหน่วยที่หนึ่งเนี่ย เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ ก็เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์หรือ ซี โอ ดี เลย หนึ่ง มีนาคมแบบมาตามนัดเลยอะนะ อืม ก็ถือว่าแบบสุดๆนะคะ
ค่ะ
อ่า ก็รอดูแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เออต้องนำเข้ามากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวหน่วยที่สองก็มาอีกเต็มฟีดเลย
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ในขณะที่กราฟเนี่ยที่เขาร่วมทุนด้วยเนี่ย คุณพรทิพา
อืม
ชินเวชกิจวานิชรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกราฟเนี่ยก็บอกว่าคือการเอา แอล เอ็น จี เข้ามาเที่ยวแรกได้เนี่ยมันเป็นความสำเร็จของบริษัทและเป็นความสำเร็จของประเทศเลยนะ
เอกชนเนาะอืมใช่
แล้วเป็นเอกชนรายแรกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ที่นำเข้ามาได้เป็นเอกชนรายแรกจริงๆ
ถูกต้อง คือแบบเหมือนหลายปีแล้วเนาะที่บอกว่าจะนำเข้าแต่ว่าเพิ่งมานำเข้า
หลาย มันไปเจอปัญหาตอนช่วง
อ่า โควิด สิบเก้า ด้วย
คือตอนช่วงโควิดใช่ไหม ดีมานด์ไม่มี พอหลังโควิดปุ๊บ ราคา แอล เอ็น จี กระโดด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 โหสูงมากนำเข้าไม่ได้
ขึ้นสูง ก็ก็นำเข้าไม่ได้เนาะอืม
แต่ช่วงเนี้ยแบบพอดีเป๊ะเลย
เริ่มเป็นโอกาสดีแล้ว
พอดีเป๊ะเลย แล้วโรงไฟฟ้าหินกองต้องเปิดแล้วอ่ะอืม
ค่ะ เข้าพอดี
นะ เข้าพอดีเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งเขามีใบอนุญาตอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวกัฟก็เอานำเข้า แอล เอ็น จี เพิ่มขึ้นมาใช้ในกลุ่มโรงไฟฟ้า เอส พี พี ของเขาด้วย
อือฮึค่ะ
เอ่อ ไอ พี พี ด้วยนะคะแล้วกัฟเขาก็มีแบบกัฟปลวกแดงกัฟศรีราชาอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเดินเครื่องละนะเออ
อ่า อ่าใช่ก็มีโรงไฟฟ้าของเขาอยู่เนาะค่ะ
นะคะ อืม
อ่ะเดี๋ยวขอทักทาย
แฟนคลับ
แฟนคลับนิดนึงเนาะ
มาหลายท่านแล้ว
อ่า
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจุติดาสูนะคะ
อืม อ่า คุณนุ้ยพิโลก
คุณนุ้ยพิโลกนะคะคุณวิทยา
ค่ะ
คุณมะนาวหวานนะคะคุณเนวีด้วยนะคะ
อืม เนวี่ เนวี่นะ
ใช่ค่ะก็นะ
ติดตามเราทุกอาทิตย์เลยเนี่ยแฟนคลับเราจริงๆเลย
ขอบคุณนะคะก็เริ่มดีขึ้นนะคะขอบคุณมากนะคะสุขภาพก็ดีก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันเนาะอะไรอย่างนี้ค่ะอากาศไม่ค่อยดีเลยกรุงเทพมหานคร
อ่า อื ม ใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
แหมเดี๋ยว
ก็ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอาจจะแบบ
ดีกว่านี้อาจจะดีกว่านี้นะคะอืม
อากาศอาจจะปลอดโปร่งกว่านี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันเนาะ
ดีกว่าไหมอ่ะ ดีกว่าไหมอ่ะเพราะว่าเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอย่างคุณสุจิตาคุณเนวี่คุณมะนาวหวานเนี่ยคุณนุ้ยวิโรจน์เนี่ยก็อยู่ต่างจังหวัดหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เอ้ยคอมเมนต์มาบอกกันมั่งนะว่า พี เอ็ม เยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เออเออใช่เนาะอยากจะรู้เหมือนกันเนาะว่าแบบ
อืม
เหมือนกรุงเทพไหมกรุงเทพ
ใช่
พี เอ็ม สูงคือลดลงแล้วแต่ว่าก็ถือว่ายังแบบ
ใช่ใช่ ก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะคะไม่รู้แบบต่างจังหวัดเนาะบุรีรัมย์พิษณุโลกอะไรนี้เป็นยังไงบ้างแหมมา
สูงอยู่นะคะ เดี๋ยวรออ่านนะคะรอติดตาม
คอมเมนต์มาบอกเราบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปต่อกัน
อ่ะมาดีมาดูกันที่บริษัท บีกิม พาวเวอร์ จำกัดมหาชนกันบ้างนะคะวันนี้ก็จะเน้นเรื่องของบริษัทไฟฟ้าเนาะ
อ่า ผลประกอบการนะผลประกอบการนะ
นะคะโดยคุณฮาลาลิงนะคะประธานบีกิมนะคะและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบีกิม พาวเวอร์ จำกัดมหาชนนะคะบอกว่าในปีที่ผ่านมาค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะทางบีกิมเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองพัน ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นจาก
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทในปีก่อน
เพิ่มขึ้นอืมใช่
นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเริ่มฟื้นตัวดีขึ้น
อ่า
เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่ากำลังการผลิตจากโครงการที่เปิดดำเนินงานเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง
อืม
หกร้อยหกสิบเจ็ด เมกะวัตต์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีอัตรากำไรต่อหน่วยเนี่ยระหว่างค่าไฟฟ้าตามค่า เอฟ ที เนี่ยแล้วก็ต้นทุนค่าก๊าซเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะ
อืมคือคือที่ผ่านมาค่าไฟโดน cap ใช่ไหมแต่ค่าก๊าซไม่
ใช่
cap เพราะฉะนั้นต้นทุนค่าก๊าซสูงแต่ค่าไฟอ่ะขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นต้นทุนเขาสูง
อ่า ไม่ได้ ตอนนี้ก็สูงขึ้นหมดละ
แต่ตอนนี้ค่าไฟได้ขยับนิดนึงแล้วก๊าซก็ได้ลดราคาลงใช่ไหมได้
ก๊าซก็ได้ขยับนิดนึง ค่ะ
cap ราคาลง
ใช่ค่ะ ก็ทำให้มี
อืม
กำไรดีขึ้นนิดนึงเนาะ
อืม
แล้วก็ปีที่ผ่านมาค่ะมีกำลังการผลิต สี่ กิกะวัตต์นะคะจากการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์นะคะในโครงการที่เกาหลีแล้วก็มาเลเซียด้วยนะคะ
อือหือ อือหือ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างอีกหลายโครงการเลยที่ดำเนินการอยู่
กำลังพัฒนาส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานหมุนเวียนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะพลังงานลมพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ
เออ อืม ใช่นะคะหลายที่มากนะคะ
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งบริษัทนะคะบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนคุณสมฤดีชัยมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารก็บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มบริษัทบ้านปูเนี่ยมีกำไรสุทธินะคะ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็มี อี บิทดา เนี่ย ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะโดยเขาบอกว่ากลุ่มธุรกิจแหล่งพลังงานเนาะอย่างธุรกิจด้านเหมืองเนี่ย
ค่ะ
ก็สร้างผลการดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะมีกระแสเงินสดเข้ามาอย่างแข็งแกร่งธุรกิจก๊าซราคาก๊าซตกนะแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินงานและการผลิตให้มีการยืดหยุ่นมากขึ้นและบริหารจัดการต้นทุนเพราะฉะนั้นก็มีกระแสเงินสดเข้ามาต่อเนื่องเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนธุรกิจผลิตพลังงานโดยเฉพาะธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานความร้อนโรงไฟฟ้า Temple วัน Temple ทู ในสหรัฐอเมริกาก็มีผลการดำเนินงานที่ดีเพราะว่ามีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็โรงไฟฟ้า เอ่อ เอส พี ซี ในลาว โรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี ในประเทศไทย แล้วก็โรงไฟฟ้าซานซีลู่กวงในจีนเนี่ย ก็ยังเดินเครื่องมีประสิทธิภาพทุกโรงนะคะ
อือฮึ
ค่าความพร้อมจ่ายของทุกโรงเนี่ยอยู่ในระดับสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน
อืม
ก็โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในทุกประเทศเลย
อือฮึ
มีผลการดำเนินงานที่ดีนะ จากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย
ค่ะ
แล้วก็ความเข้มของแสงที่สูงนะ มันร้อนใช่ไหม แล้วก็ร้อนยาวนานด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า ส่วนธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานก็เติบโตต่อเนื่องเลยนะ ในเรื่องของโซลูชันพลังงานสะอาดแบบครบวงจรนะคะ เขาก็มีการขยายฐานลูกค้าใหม่เนี่ยเยอะแยะเลย ในธุรกิจแบตเตอรี่ แล้วก็ธุรกิจระบบกักเก็บพลังงานก็ขยายกัน โอ้โห เยอะเลย ในญี่ปุ่นเอ่ย ในจีนเอ่ย ในสิงคโปร์ ในอะไรแบบเนี้ย เยอะพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ธุรกิจพัฒนาเมืองอัจฉริยะและจัดการพลังงานเนาะ ก็มีการร่วมทุนกับพันธมิตรทำเรื่องของระบบสาธารณูปโภคด้านพลังงานแห่งชาติในสิงคโปร์ แล้วก็ในเอเชียแปซิฟิกด้วยนะคะ
ค่ะ
และสุดท้ายธุรกิจ e-mobility
อืม
ขยายบริการระบบสัญจรทางเลือกแบบครบวงจรในรูปแบบ เอ่อ mobility as a service นะคะ แล้วก็การขยายบริการการเดินทางแล้วก็ขนส่งด้วยยานพาหนะไฟฟ้าด้วย ตอนนี้แบบมีจุดบริการเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สรุปสั้นๆสำหรับ
อ่ะเมื่อเร็วนี้ใช่
สำหรับ คือต้องบอกว่าจริงๆเป็นข่าวใหญ่นะแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอท่านนายกเปิดผนึกก่อน
ค่ะ
แล้วจะว่ายังไงต่อ
อันนี้เป็นการส่งจดหมายแบบเปิดผนึกอ่า
เปิดผนึกอ่าถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็
ถึงท่านนายกรัฐมนตรีใช่ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยนะ
ค่ะ ก็ผู้ส่งอ่าก็หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรนะคะเทวกุลนะคะอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
มีใครมั่งอ่ะมีใครมั่ง ค่ะ
คุณณรงค์ชัยอัครเศรณีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและคุณคุรุจิตนาครทัพ
อืม ค่ะ อืม
อดีตปลัดกระทรวงพลังงานนะคะก็
อืม
ส่งจดหมายเปิดผนึกนะคะถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
อ่า อืม
ก็บอกว่าเป็นห่วงบ้านเมืองตอนนี้เศรษฐกิจเนาะของอืมจาก
อ่า ผลกระทบ จากนโยบายของกระทรวงพลังงานนะคะ
ค่ะ
ก็คือสรุปสรุปแล้วนะ มันจะมี
อืม
มีประมาณ ห้า ข้อใหญ่ๆนะ
ค่ะ
ห้า ข้อใหญ่ๆเนี่ย ก็บอกว่าเรื่องแรกเลย
อ่า
คือหลังจากรัฐบาลนี้เข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
เอ่อ หนี้ของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ
มันเพิ่มขึ้นมากนะคะ จากรัฐบาลเดิมเนี่ยมีหนี้สินอยู่
อืม
สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเอาเงินไปตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร
อ่า ลดราคาพลังงาน
ไปลดราคาเบนซินนะคะ
อืม
ไปลดราคาเบนซิน
ค่ะ
แล้วก็ไปตรึง แอล พี จีนะ
อืม
แอล พี จี เพิ่ม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ
คือกลัวว่าถ้าปล่อยไปแบบเนี้ยหนี้จะเกินหนึ่งแสนล้านบาท
อ่า อืมนี่มันจะ อ่าแล้วเดี๋ยวเนี่ย
อืม
ตอนใช้คืนจะทำยังไง
ก็คือเป็นประชาชนนั่นแหละที่ต้องเอาภาษีของประชาชนทั่วไปเนี่ยมาใช้คืน
อ่า อ่า คือสองขยักแบบนี้คุณกัญญา
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวประชาชนตกใจ คือกองทุนน้ำมันเขาสามารถบริหารจัดการด้วยการมีเงินไหลเข้าไหลออก
ค่ะ
จากการเก็บเงินเข้ากองทุนเอาเงินไปอุดหนุนราคาน้ำมัน
อืม
เขาก็จะวนๆกันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เขาแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันกับบัญชี อาร์ พี จี นะคะ
ค่ะ
เก็บเข้ามาแยกชัดเจนนะคะ
อืม
เอิ่ม เวลาน้ำมันราคาลดลงก็อาจจะมีการเก็บเงินเข้ามาใช่ไหมคะ
อืม
เอาเงินส่วนนี้มาตุนไว้ในกองทุนแล้วก็เริ่มจ่ายหนี้ เริ่มจ่ายหนี้
ค่ะ
แต่เมื่อใดก็ตามที่ความสามารถยังพอมีอยู่เขาก็ยังบริหารจัดการหนี้ได้
อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าหนี้มันทะลุเพดานจนแบบ
ราคาน้ำมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
จนแบบ
อืม
เขา เขาไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นแหละอาจจะถึงจุดที่ว่าแล้วมันจะเคลียร์เคลียร์หนี้ยังไง
ต้องเอาเงินภาษีไง ค่ะ
ถึงขั้นต้องใช้เงินภาษีของ ของเราเนี่ย
ที่เรียกเก็บจากประชาชนทั่วไป
เออ เอามาเคลียร์หนี้ตรงนี้ไหมนะคะแต่อย่าเพิ่ง
ใช่อ่ะ
อย่าเพิ่งใจเย็นๆกลัว
ซึ่งอันนี้แหละที่เขามองว่าไม่ยุติธรรมไงอืมใช่
กลัวว่ากลัวว่าจะมีปัญหา เพราะว่ามันหนี้เกิดจากผู้ใช้น้ำมันแต่ถ้าเอาภาษีมาใช้คนที่ไม่ได้
ค่ะ บางคนไม่ใช่ไม่ใช่รถ
ขับรถ
อ่ะก็ต้องมาจ่ายด้วย
อ่าจะต้องมาจ่ายตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
มันไม่ ไม่ควรอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของ
อืม
แอล เอ็น จี ใช่ไหมคะ เรื่องของ แอล เอ็น จี คือ เอ่อ ช่วงก่อนหน้านี้ราคา แอล เอ็น จี ในตลาดโลกอะสูง รัฐบาลก่อนก็เลยชะลอการปรับค่า เอฟ ที ไว้นะ แล้วก็ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยไปรับภาระค่า เอฟ ที ไว้ก่อน แทนประชาชนไว้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งแล้วงวดถัดไปจะทยอยจ่ายคืนกฟผ.ตอนนั้นแผนเป็นอย่างนั้น แต่พอรัฐบาลใหม่มาปุ๊บเนี่ย รัฐบาลใหม่มาปุ๊บ แทนที่จังหวะเนี่ย เอ่อ ค่าไฟมันต้องขึ้นใช่ไหมเพื่อมาคืนหนี้บ้าง
อือฮึค่ะ
ทยอยใช้คำว่าทยอยคืนหนี้ไม่ได้คืนทั้งก้อนนะ
อือฮึค่ะ
รัฐบาลกลับไปลดค่าไฟ อ่า ตอนนี้ก็เลยยิ่งทำให้ตายละกลายเป็นไปกดอย่างอื่น แล้วมีหนี้เพิ่มขึ้นด้วยจากปตท.นี่ค่าแก๊สที่ไม่ได้ขึ้นไง ใช่ไหม กดลงมา แล้วทีนี้ทำไง กฟผ.แบกรับภาระ เออ นี่เป็นประมาณแต่ล้านอะ ตรงเนี้ยจะทำยังไง แล้วถ้ากฟผ.มีปัญหาสภาพคล่อง ในที่สุดแล้ว ต้องเอาเงินภาษีไปช่วยสภาพคล่องกฟผ.หรือเปล่า เขากลัวตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่ายังไงต่อ
อ่ะ
อีกเรื่องนึง
แล้วก็
อืม
เรื่องของการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันเป็นยูโรไฟว์อ่ะซึ่งอันเนี้ยเอกชนเนี่ยเขาต้อง
เออ อันนี้ยูโรไฟเนี่ยเออ อืม
จ่ายเงินในการปรับปรุงคุณภาพไปแล้วเนาะ
ลงทุน ไปแล้ว หลายหมื่นล้านบาท
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่าทางทางกลุ่มเนี้ยเขาก็มองรัฐบาลเนี่ยไม่ได้สนับสนุนตรงนี้เลย
อ่า
เอกชนก็รออืม
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย พอลงทุนปรับมาตรฐานน้ำมันยูโรแล้วเนี่ย
ค่ะ
มัน มันมีต้นทุนเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
รัฐบาลควรจะปรับโครงสร้างราคาน้ำมันใหม่ให้ cover ต้นทุนตรงนี้
ค่ะ
ว่าจะให้ขึ้นลงมากน้อยแค่ไหน เป็นทยอยขึ้นหรือทยอยขึ้นทั้งก้อนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ากระทรวงพลังงานก็คือนิ่งเฉย เพราะว่าตอนที่จะทำมาตรฐานยูโรห้าก็ไปชักจูงเอกชนมาลงทุน
ค่ะ
ใช่ไหม อืม ก็ตรงเนี้ยทำยังไง เพราะว่าต่อไปเนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้ารัฐบาลจะทำอะไรอีก แล้ว ไปให้เอกชนลงทุนแล้วก็ไม่ไม่พิจารณาเรื่องต้นทุนให้เขาเนี่ยต่อไปเขาอาจจะไม่ให้ความร่วมมือแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะมองว่านโยบายการปรับลดราคาน้ำมันตึงราคาน้ำมันเนี่ยอันเนี้ยมันแย้งกับนโยบายที่ผ่านมาที่พยายามส่งเสริมให้คนเนี่ยหันมาใช้รถไฟฟ้าหรือว่ารถ
ก็ต้องดู อืม อืม
อีวี
อ๋อ
แล้วก็รถสาธารณะมากขึ้น
พอน้ำมันถูกคนก็ใช้รถส่วนตัวอ่า
มันถูก อ่าใช่ไม่ใช้รถไฟฟ้าไม่ใช้รถสาธารณะอันเนี้ย
ส่งเสริม อี วี จริงหรือไม่อ่า
อ่าใช่กระทบต่อ พี เอ็มสองจุดห้า
อืม
ไปอีกนะคะอ่ะ
ใช่ นะคะ
เรื่องสุดท้าย
แล้ว เรื่องสุดท้าย
อ่า
อ่าเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง
เรื่องของการคิดราคาพูลแก๊ส
เอออันเนี้ยอันเนี้ยดิฉันว่าประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่ที่ควรติดตามต่ออย่างยิ่งเพราะว่ามีเรื่องกฎหมายเข้ามาด้วยตอนนี้ดิฉันก็สับสนอยู่นะเรื่องเนี้ย
อ่า ค่ะ
คือเดิมทีพูลแก๊สเนี่ยต้นทุนที่เอามาคิดใน อ่าในพูลแก๊สเนี่ย ก๊าซอ่าวไทยใช่ไหม
อืม
ก๊าซนำเข้าจากเมียนมา
ค่ะ
ก๊าซจากแหล่ง เจ ดี เอ แล้วก็แอลเอ็นจีสัญญาระยะยาวใช่ไหมคะ
นำเข้าแอล เอ็นจี ค่ะ
คำนวณเฉลี่ยออกมาเป็นต้นทุนค่าแก๊สที่มาคิดค่าไฟ
อืม อืม
นะคะแต่ว่า เนี่ยรอบหลังสุดเนี่ย
นโยบายใหม่
นโยบายใหม่นโยบายปัจจุบันเนี่ย
อ่า อ่าค่ะ
ก็คือให้ไอ้ราคาหน้าโรงแยกแก๊ส
อืม
มาด้วย
อืม
มาด้วยมารวมมาเป็นราคาพูลแก๊สแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ต้นทุนแก๊สของปิโตรเคมีก็เลยสูงขึ้นนะคะเพราะถูกปรับเป็นราคาเดียวกันโอ้โหทีนี้แหละทีนี้กลายเป็นไปกระทบอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมันจะทำให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมีของเราอะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันหรือไม่
สูงขึ้นอืม ค่ะ เพราะว่าต้นทุนขึ้นมาแบบเร็วเนาะ
หรือไม่ ใช่ไหมคะเพราะว่าอยากมาลดค่าไฟฟ้าให้ประชาชนไงก็เอาแบบแก๊สตรงเนี้ยมากดราคาให้หมดเลย
ค่ะ อืม
นะแต่ว่าให้ปิโตรเคมีเนี่ย
ค่ะ
ปรับเพิ่มขึ้นเป็นราคาเดียวกันกับที่ขายให้โรงไฟฟ้าโอ้โหทีนี้ ทำยังไงอะ
อืม
ประเด็นอยู่ตรงนี้ดิฉันจับตามองเรื่องนี้มากเลยก็คือ เอ่อเขาบอกว่า คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพเนี่ยมีอำนาจเพียงกำหนดอัตราค่าบริการก๊าซเฉพาะก๊าซที่ใช้เป็นพลังงานเท่านั้น
อือฮึค่ะ
ไม่ได้มีอำนาจ
เกี่ยวกับปิโตรเคมี
กำหนดราคาก๊าซที่ใช้เป็นวัตถุดิบ
อือฮึ
ซึ่งนโยบายเนี้ยที่ให้กกพทำอ่ะคือมันสุ่มเสี่ยงหรือมันหมิ่นเหม่นะต่อการใช้อำนาจเกินขอบเขตกฎหมายหรือเปล่า
ค่ะ อืม เกินหน้าที่เนาะอืม
นะคะตรงเนี้ยที่ที่ฉันกำลังดูเนี่ยว่าสรุปแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันได้ไหม
อือฮึ
นะคะเพราะทุกเรื่องที่ผ่านมาเป็นข้อห่วงใยนะเป็นข้อห่วงใยที่มีหลายๆท่านก็พูดถึงละแต่อันเนี้ยเป็นประเด็นใหม่ที่ดิฉันเพิ่งจึงจะเห็นครั้งนี้นะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เดี๋ยวจดหมายเปิดผนึกไปถึงคุณเศรษฐาละ
ก็รอดูนะว่าจะมี feedback กลับมายังไง
เดี๋ยวต้องดูว่านโยบายรัฐบาล เอายังไงแต่ว่าจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ก็เคยถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเหมือนกันนะ
ค่ะ
หลายเรื่องเรื่องน้ำมันยูโรเรื่องค่าไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ท่านตอบว่าไงรู้ไหม
อ่าว่า
บอกว่า แล้วจะให้ไปขึ้นราคาน้ำมันกะให้ไปขึ้นค่าไฟฟ้าที่ประชาชนใช่ไหม
นะก็
คือคือคือดิฉันก็เออเราก็แบบ คือแต่ละข้างก็ต้องเวทอะนะใช้วิธีเวทแล้วกัน
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูเรื่องนโยบายอีกที อาจจะต้องคุยกันมากขึ้นเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่ ค่ะ
อะไรที่ เอ่อมีข้อคิดเห็นเข้ามาต้องเปิดรับนะ ต้องเปิดรับแล้วลองดูว่า อะไรจะเป็นนโยบายที่ดีที่สุดนะสำหรับประชาชนและสำหรับทุกคนนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าได้คำตอบยังไงเนี่ยเดี๋ยวรายการของเราเนี่ยจะนำมาฝากกันคำตอบนะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
เอามาคุย เอามาคุยอีกรอบหนึ่ง อ่าเอามาคุยอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็นั่นเป็นเรื่องราวดีๆ ที่นำมาพูดคุยกันวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะ ทุกช่องทางนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ กดไลค์กดแชร์ อ่า
เว็บไซต์
เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอจีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ออนไลน์ ดอท คอม Facebook Fanpage Instagram YouTube Channel TikTok Podcast แล้วก็
Twitter
Twitter
<laughs> ใช่ค่ะ
ลืมเรื่อยเลย จะลืม หนึ่งถึงสอง อย่างทุกทีเลย
เพราะว่าเรามีหลายช่องทางมากก็เลือกติดตามกันได้ตามอัธยาศัยเนาะ
ใช่นะคะ อ่า นะคะ
ค่ะ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันโดยเฉพาะแฟนคลับของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ